เอาละครับท่านผู้ชมกับสวัสดีทุกคนด้วยครับกับ Ragnarok Back to Glory สำหรับวันนี้นะครับคอนเทนต์ที่ผมจะพาเพื่อนไปดูและผมก็ได้ ไอ ดี สำหรับ Wizard นะครับขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่ส่ง ไอ ดี มาให้ผม test นะครับสำหรับเพื่อนที่อยู่ใน Facebook นะครับทักมาที่เพจ ไอ ดี นี้เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะสำหรับน้องเลมอนนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับสำหรับสายงบน้อยแล้วก็สายฟรีครับเราจะบิวในส่วนของสาย Wizard อย่างไรครับผมก็จะอ้างอิงในส่วนของภาคที่แล้วที่ผมเคยเล่นมานะครับว่า Wizard เดี๋ยวคุณที่อัพไปแนวไหนนะครับและบิวไปแนวไหนที่จะมีศักยภาพนะครับในการที่เราสามารถตีบอสได้ลงดันได้ลงหอคอยกับเพื่อนๆได้นั่นเองครับและจะพาเพื่อนนะครับไปดูวิธีการบิวต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดค่าสถานะต่างๆและ skill ต่างๆที่เราจะเอาไว้ใช้งานนั่นเองครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้สามช่องทางหนึ่งจากเพจ Facebook ครับสองก็คือ LINE แอดสามก็คือจากเว็บไซต์เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ UgPhone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย UgPhone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเองมือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิมซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ไม่อยากปิดมือถือทิ้งไว้หัวแบตเสื่อมครับไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่าเปลืองค่าเน็ตครับ UgPhone ช่วยตรงนี้ได้มากๆครับราคาเริ่มต้นวันละสิบบาทครับเอาละครับเริ่มแรกกันเลยแล้วกันสิ่งที่เราจะต้องไปดูเนี่ยหลักๆนะครับของเกมภาคนี้เลยครับผม Back to Glory เนี่ยก็จะอ้างอิงในส่วนของ Rebirth นะครับผมจะพาเพื่อนไปดูค่าสถานะกันก่อนครับซึ่งค่าสถานะที่เราจะต้องเน้นจริงๆนะครับสำหรับสาย Wizard เนี่ยซึ่งเราจะเน้นค่า status หลักเลยนะครับหนึ่งก็คือในส่วนของค่า INT ครับเราเนี่ยจะต้องเล่น INT อยู่แล้วซึ่งค่า status ที่เราจะอัพก็คือเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วครับว่า INT เป็นหลักเลยนะครับสองก็คือในส่วนของเรื่องของ เอ็ม เอ ที เค ครับซึ่ง เอ็ม เอ ที เค หลักๆนะครับเราเนี่ยจะต้องบิวตั้งแต่ต้นเกมนะครับไปยัน late game เลยนะครับผมยิ่งเรามีค่า เอ็ม เอ ที เค เยอะเท่าไหร่นะครับ damage ที่เราปล่อยออกไปนะครับสำหรับ damage เวทของเราเนี่ยมันก็จะแรงมากขึ้นและต่อมาครับสิ่งที่สำคัญที่จะต้องเอาไว้ใช้ในส่วนของการตีบอสต่างๆนะครับ M-Def Bypass ครับก็คือค่าเจาะเกราะนะครับตรงนี้เนี่ยสมควรที่จะบิวจริงๆนะครับต้องแนะนำว่าบิวหลักๆเลยนะครับที่จะคู่กันกับ เอ็ม เอ ที เค นะครับผมต่อมาเนี่ยก็คือค่าสุดท้ายที่เราจะต้องทำก็คือค่า Fast นั่นเองครับ Fast เนี่ยก็จะเป็นตัวลดไล่และก็จะเป็นตัวแปลงมาให้เป็น cooldown นะครับการลด cooldown ของเราด้วยซึ่งเราสามารถนะครับบิวค่าสถานะหรือค่าลด cooldown ของเราเนี่ยให้เหมาะสมที่สุดนะครับก็คือผมแนะนำเลยนะครับหลังจากที่เล่นมาเนี่ยเราไม่ควรที่จะอัพ Fast ให้มันเยอะมากเกินไปครับถ้า Fast มันล้นเนี่ยหรือมันเยอะเกินไปเนี่ยซึ่งมันไม่ได้แตกต่างอะไรเยอะแยะมากมายครับมันไม่ได้สามารถทำให้เราลด cooldown อะไรได้เยอะซึ่งเราสังเกตนะครับแค่ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยสำหรับค่า Fast นะครับสำหรับ ไอ ดี เพื่อนๆเนี่ย หนึ่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เนี่ยเราได้ค่าลด cooldown นะครับ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับกับค่า cast time นะที่ตรงนี้เนี่ยจะถูกแปลงออกจากค่า fast นะครับซึ่งค่าตรงนี้นะครับที่ผมแนะนำจริงๆเลยค่า fast ควรที่อยู่ประมาณ สามพัน ครับต้องอยู่ในช่วงประมาณ สามพัน ห้ามเกิน สามพัน ครับถ้าเราเกิน สามพัน เนี่ยข้อเสียคืออะไรใช่ไหมครับข้อเสียก็คือค่าสถานะหลักต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับ damage ของเราเราจะต่ำมากครับ damage เราจะต่ำมากในส่วนของค่า damage มากกว่าครับ M Def Bypass และก็ M A T K จะคุ้มกว่าที่เราจะต้องมาลง fast ให้มันเยอะนะครับ fast เนี่ยแนะนำให้อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ครับจะพอดีและก็เหมาะและค่าลด cooldown นะครับหรือ cast time แนะนำว่าให้ต้องเป็นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีเลยครับเล่นสบายเลยแค่นี้นะครับไม่ต้องเยอะมากขนาดนั้นครับอีกค่าหนึ่งถ้าใครจะไปเล่นสาย cri นะครับแต่ cri ภาคนี้ผมต้องบอกเลยครับว่า cri แตกยากมากนะครับติดยากมากนะ cri เกมนี้นะครับก็แนะนำว่าให้เรานะครับถ้าจะเน้นจริงๆนะสายงบน้อยนะครับหรือสายฟรีเนี่ย เอ็ม เอ ที เค ครับแล้วก็ M Def Bypass นะครับแล้วก็ Fast อยู่ประมาณ สามพัน พอครับแค่นี้เล่นได้เลยสำหรับค่า status ต่างๆนะครับและค่าอีกค่าหนึ่งครับที่อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆเล่นซึ่งเราสามารถเล่นต้นเกมไปถึงกลางเกมได้เลยครับก็คือค่า M D M Damage Modifier ครับซึ่ง M Damage Modifier ตรงนี้ครับซึ่งมันจะให้อะไรใช่ไหมครับอย่างเช่นซึ่งผมจะโบะให้กับเพื่อนดูนะครับปึ้ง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 เห็นไหมครับการโบะหรือโคโบนะครับที่ปล่อยออกไปนะอ่าสมมุติว่าเราจะใช้โคโบนะครับ อ่ะ เราไปโยกไปปึ๊บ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 เห็นไหมครับพวกนี้เนี่ยมันจะโจมตีเป็นฮิตซึ่งค่าสถานะนะครับ M Damage Modifier มันคือค่าอะไรครับค่า damage ที่จะเพิ่มให้กับเราตรงๆต่อฮิตนะครับผมจำไว้ว่ามันคือต่อฮิตนะครับเราโบะออกไปสิบฮิตแต่ละฮิตก็จะเพิ่มค่า M Damage Modifier ขึ้นไปตามนั้นเลยครับอย่างเช่นค่า M Damage Modifier ของผมนะครับสมมุติว่าผมบิวนะครับได้ หนึ่งพัน ได้ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับอย่างเช่นโบะที่ผมปล่อยออกไปปึ้ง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 มันฮิตละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด ใช่ไหมครับมันก็จะเพิ่มเข้าไปอีก หนึ่งพัน ครับเป็น สองพันสามร้อยห้าสิบแปด ใช่ไหมครับนั่นแหละครับก็คือในส่วนของ M Damage Modifier ที่มันจะต่อฮิตเลยครับผมที่เราสามารถหาได้นะครับก็คือในส่วนของ Enchant ครับหรือ Op แมวนั่นเองครับการออฟแมวของเรานะครับถ้าเราออฟแมวเนี่ยเราจะสามารถหาโบได้ได้จากอาวุธนั่นเองครับสามารถออฟตรงนี้ได้ครับซึ่งมันเพิ่มเยอะมากถ้าเราสามารถออฟได้ซึ่งแนะนำว่าการออฟแมวของเรานะครับแนะนำให้ออฟแมวไปจนถึงเลเวลสิบห้าก่อนแล้วเรานะครับค่อยไปรีหา M Damage Modifier นั่นเองครับและอีกอย่างหนึ่งครับที่เราสามารถ build ได้จาก M Damage Modifier ซึ่ง M Damage Modifier ทำไมถึง late game ผมไม่แนะนำว่าให้ไปเล่นใช่ไหมครับเพราะว่ามัน build ได้น้อยนะครับมันหาที่ build ได้น้อยมากนะครับ M Damage Modifier นะซึ่งถ้าเรามีติดตัวมันก็ดีนะครับเราก็สามารถเพิ่ม damage ให้กับ skill ของเราได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันมันก็หาสามารถครับหาได้จากตัวการ์ดนั่นเองครับก็แนะนำนะครับการ์ดที่จะให้ M Damage Modifier ของเราครับก็จะเป็นงัวแดงนั่นเองครับผมนี่ก็จะเป็นการ์ดนี้เลยครับที่ให้ M Damage Modifier ครับตรงนี้เนี่ยถ้าเราสามารถทำได้นะครับสักประมาณห้าดาวนะทีนี้นะครับผมเรามาดูนะในส่วนของค่า status ที่เราจะอัพนะครับซึ่งเราสามารถจัดเซตได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับเซตเนี่ยก็จะใช้เหมือนกันสำหรับค่า status นะครับไม่ว่าจะเป็นเซตหนึ่งเซตสองเซตสามเราสามารถใช้ ค่า status เดียวกันหมดได้ครับ ซึ่งผมแนะนำนะครับให้เราอัพในส่วนของ INT ล้วนเลยนะครับสำหรับสายวินะ INT ล้วนยาวๆไปเลยครับ เราก็จะได้ในส่วนของ MATK เนี่ยที่บิวขึ้นมาแล้ว damage ที่ค่อนข้างเยอะ โอเค ทีนี้เรามาดูนะครับสำหรับเซต skill นะครับ ผมเนี่ยก็จะจัดเซตหนึ่งเซตสองเซตสามนะครับอ่ะประมาณนี้นะ ซึ่งเซตหนึ่งเนี่ยผมแนะนำนะครับ เซตหนึ่งเลยเซตหนึ่งเนี่ยจะเป็นธาตุไฟนะครับผมเราก็แค่ลง skill ที่เป็นเกี่ยวกับธาตุไฟนะครับให้หมดเลย skill ธาตุไฟนะ หลักๆนะครับเราก็อัพในส่วนของ skill ธาตุไฟไว้แล้วก็ธาตุน้ำนะครับ ซึ่งธาตุไฟเนี่ยก็เอาไว้ใช้ในส่วนของการตีบอสธาตุดินใช่ไหมครับ ธาตุน้ำก็เอาไว้ใช้ในการตีบอสธาตุดินอ่าประมาณนี้โอเคนะครับเพื่อนๆพอจะเข้าใจเนาะสำหรับอ่าเซตแรกนะครับเซตแรกเวลาเราใส่ skill นะครับอ่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราตีบอสนะครับเราไม่ได้ค่อยใช้ skill อะไรเยอะแยะมากมายครับสำหรับอ่า Storm Guard เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้นะเวลาเราไปตีบอสนะครับอ่ามันเป็น skill หมู่ไง skill เวลาเราตีบอสเนี่ยเราก็แค่ใช้ skill แค่ skill เดียวและเป้าหมายเดียวนะครับอ่าเราก็จะดึงออกแบบนี้นะครับเวลาเราอ่าเดี๋ยวผมจัดให้ดูนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเซตแรกนะ skill ไฟกับ skill น้ำนะครับก็จะเป็นธาตุนะเพราะว่าตัวสายวิเนี่ยมันเล่นได้แบบว่าหลายธาตุมาก ถ้าเราไว้ใช้ auto เนี่ยบอกเลยนะครับว่าถ้าเราจัด auto skill มั่วเนี่ยคือเวลาเราใส่ skill ออกไปแล้วธาตุมันแพ้ทางนะครับผมมันก็จะเสีย damage ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเราก็ต้องจัดให้ดีๆนะครับซึ่งเซตแรกที่ผมจะจัดเนี่ยก็จะเป็นธาตุน้ำกับธาตุไฟนะครับก็จะเป็น สอง เซตเลยนะครับที่ผมจัดออกมานะอ่ะซึ่งเวลาเราตีบอสเนี่ยเราจะใช้แค่สอง skill เองนะครับที่เป็น skill เป้าเดี่ยวนะประมาณนี้นะครับอ่ะก็จะปล่อยแค่นี้ออกไปนะครับอ่ะสมมุติว่าอ่าบอสนะครับเป็นธาตุดินแบบนี้เราก็จะปล่อยไฟออกไปนะครับบอสเป็นธาตุเป็นธาตุไฟนะครับเราก็จะปล่อยโคโบแบบนี้ออกไปแค่นั้นเองนะครับเวลาเราไปตีบอสนะก็ประมาณนี้นะครับหลักการ แล้วต่อมานะครับผมก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งเซตหนึ่งเนี่ยเซตนี้นะครับเขาก็เรียกว่าเซตในส่วนของส่วนของธาตุลมกับธาตุดินนะครับเราก็อัพแค่ธาตุลมกับธาตุดินครับเราไม่ต้องไปซีเรียสเลยอ่ะสำหรับค่า status อ่ะสมมติสมมุติว่าเรารีนะครับรีเนี่ยก็ไม่ยากเลยครับอ่ะตัวไหนเป็นธาตุลมนะครับอ่ะอันแรกก็คือ Lightning Bolt ครับที่เราจะต้องเอาไว้ใช้ทำการตีออกเป็นฮิตนะครับตัวนี้ก็เป็น skill หากินอยู่แล้วนะครับผมต่อมา skill นะครับธาตุดินอ่ะเราก็อัพไปเลยครับธาตุดินปั๊บอันนี้ก็จะเป็น skill ธาตุดินนะเวลาเราสลับใช้งานตีบอสนะครับผมอันนี้ก็ต้องอัพอยู่แล้วนะครับเพื่อเพิ่มในส่วนของ เอช พี ของเรานะครับเราอาจจะอัพเต็มก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะตรงนี้ค่า skill point ยังไงเราก็เหลืออยู่แล้วนะครับเห็นไหมบอสมันแพ้ทางนะครับถ้าเป็นบอสน้ำเราเอาน้ำไปตีไม่ได้นะครับผมเราก็แค่ดึงออกแบบนี้นะครับประมาณนี้ต่อมาครับผมพอมันปลดอ่าคลาสนี้นะครับเราก็เริ่มมาอัพในส่วนของตรงนี้ครับผมที่เป็นธาตุลมนะหลักๆเราอาจจะอัพห้าสิบนะครับให้เต็มก็ได้เพื่อเอา เอ็ม เอ ที เค ตรงนี้นะครับอ่าที่เป็นหน่วยของเรานะก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยนะครับผมก็โอเคอยู่นะตรงนี้ก็ได้ เอ็ม เอ ที เค นะครับและตรงนี้นะครับก็จะเป็น skill หากินของเรานะครับสำหรับธาตุลม ซึ่งมันเป็น skill หมู่แต่เราก็เอาไว้ใช้งานนะครับเพราะว่าเราเล่นธาตุลมกับธาตุดินนะครับผมประมาณนั้นนะต่อมานะครับก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งซึ่งเซตหนึ่งเนี่ยผมขอรีเซตนี้แล้วกันนะครับเซตที่สามเนี่ยจะเป็นเซตในส่วนของ เรื่องของ skill หมู่นะครับตัวไหนที่เป็น skill หมู่แล้วก็จัดเข้ามาหมดเลยนะครับอันนี้เอาไว้ลงหอไว้เคลียร์ดันนะครับผมเอาไว้ลงหอแล้วก็เคลียร์ดัน อันแรกนะครับผมก็จะไปในส่วนของ fireball นะครับในระยะเขต สาม เมตรเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นธาตุไฟในส่วนของ skill หมู่อ่ะ skill แรกนะเพื่อเป็นทางผ่านก็ได้นะครับอ่าเอามาทางผ่านแล้วก็ skill นะครับที่ สอง ที่เป็นอ่า skill หมู่นะครับก็จะไปในส่วนของ Storm Gust นะครับผมที่จะเอาไว้ใช้ลงหอเนาะส่วนใหญ่นะครับผมก็จะไปใช้ลงหออันนี้ก็จะเป็นอีก skill หนึ่งนะครับผมนี่นี่ก็จะเป็นสายฟ้าเพื่อเอาไว้ลงหอนะครับผมนี่คือ skill หมู่ที่สองนะครับเห็นไหมครับ skill หมู่ส่วนใหญ่ของเรานะครับก็จะมีอยู่ที่สาม skill นะครับที่เราจะใช้งานเนาะประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ออกนะครับปึ้งเห็นไหมครับนี่ก็จะ skill หมู่ที่สองก็จะเป็น Storm Gust ครับปึ้ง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 อ่าที่สามก็ลมนะครับผมนี่ลมสายฟ้าปึ้ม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 ประมาณนี้แค่นี้เองนะครับวิก็จะเล่นตามสไตล์นะครับวิเนี่ยก็จะเล่นตามสไตล์ธาตุมากกว่านะครับในการจัดเซต skill เนาะต่างๆ อันนี้เพื่อนๆก็ไปทำการบิวนะครับบิวบิวกันเองได้นะทุกคนก็บิวจัดเซตอะไรดีๆนะครับอันนี้ผมแนะนำให้กับเพื่อนดูเฉยๆนะครับว่าควรที่จะจัดเซตแบบนี้นะครับแล้วก็ไปตีให้ถูกธาตุประมาณนั้นเองครับผมสำหรับสายวิเอาล่ะครับผมเรามาดูในส่วนของเรื่องของการของสวมใส่ครับซึ่งของสวมใส่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเพื่อนนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกเพื่อนๆจะใส่คาถาสองมือก็ได้นะครับหรือจะใส่คาถาโล่ก็ได้ครับไม่มีผิดไม่มีถูกเพราะอย่างไรครับ เพราะอย่างที่ผมบอกครับสุดท้ายแล้วเราขาดค่า status อะไร เราก็ไปเติมตรงนั้นให้มันขึ้นมานะครับเพราะว่าเกมภาคนี้คือการ balance ค่า status จะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับในการที่เราอัพในส่วนของคาถาโล่นะครับคาถาโล่เนี่ยก็จะได้ เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ M Def Bypass ใช่ไหมครับอ่าแต่ถ้าเราใส่ในส่วนของคาถาสองมือมันก็จะได้ในส่วนของ เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ค่า fast เห็นไหมครับมันจะ balance ทั้งสองอย่างนะครับเราก็สามารถเอ้ยตรงนี้ขาดเราก็ไปเติมจากการ์ดได้แบบนี้โอเคไหมครับเพื่อนๆว่าจะเข้าใจเนาะในส่วนของเรื่องอาวุธใส่อะไรก็ได้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่สิ่งสำคัญนะครับต่อมาก็คือเรื่องของอุปกรณ์ อุปกรณ์สวมใส่ของเราเนี่ยเราต้องเลือกเซตนะครับเซตที่เราจะต้องทำก็คือเซตตรงนี้ครับผมเห็นไหมเซตตรงนี้ที่เราจะต้องทำผมแนะนำก็คือเซตในส่วนของ M Def Bypass จะดีที่สุดนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการตีบอส เอ็ม วี พี หรือมินินะครับเพราะว่าอะไรครับก็คือเวลาเราใส่ชุดนะครับสี่เซตเนี่ยสี่ชุดเนี่ยเราจะได้นะครับตอนนี้นะตอนที่บอสนะครับ เอช พี เนี่ยมันต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ damage ที่เราทำได้เนี่ยมันจะเพิ่มนะครับจะเพิ่ม damage ให้กับเรานั่นเองครับซึ่งเซตนะครับอ่าตรงนี้นะครับถ้าเป็นไปได้นะถ้าเรามีเพชรแดงอยู่นะครับผมแนะนำว่าอันนี้ก็คือให้เราถอดออกนะครับสำหรับ talisman นะอันนี้ผมขอถอดออกให้กับเพื่อนก่อนนะครับสำหรับ talisman นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะเพื่อให้เป็นเซตนะครับเดี๋ยวผมไปซื้อให้กับเพื่อนๆดีกว่าเซตที่เราควรที่จะทำนะครับก็คือพลังแห่งการทำลายเหล็กนั่นเองครับผมทีนี้นะครับในส่วนของเซต cri ถ้าใครอยากจะเล่น cri ก็สามารถเล่นได้เพื่อที่จะ balance นะครับในการเกิด cri นะครับผมอยากจะได้ cri แต่ว่า cri ภาคนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะต้องบิวค่อนข้างสูงนะ cri ถึงจะออกนะครับสมมุติว่าเราตีโบไปเนี่ยซึ่งผมก็เคย test แล้วนะครับผมว่า โบสิบครั้งเนี่ยโอ้โหเผื่อคีจะออกได้นะครับก็ออกประมาณสักสามครั้งถึงสี่ครั้งเนี่ยก็ถือว่าดีแล้วนะเออในการโบนะครับยิ่งเราบิวสูงเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหค่า status ต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับ damage ของเรามันก็จะลดน้อยลงนะครับในส่วนของเรื่องของคีซึ่งผมแนะนำว่าถ้าเราเป็นสายฟรีหรือสายงบน้อยนะครับไม่ควรที่จะเล่นคีนะถ้าเราไปเล่นคีเราต้องงบเยอะพอสมควรนะครับที่จะบิวคีขึ้นไป ทีนี้นะครับผมในช่วงที่แบบว่าถ้าเป็น late game นะส่วนใหญ่นะครับสำหรับในส่วนของค่า status late game นะครับเขาเนี่ยก็จะโฟกัสนะครับในส่วนของเรื่องของค่า final มากกว่าครับค่า final เนี่ยจะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะการ refine นะครับเราก็เห็นว่าเวลาเรา refine ปลุกพลังนะครับเห็นไหมสิ่งที่เราจะได้ครับก็คือ final M damage ครับอ่าตรงนี้แหละค่าตรงนี้ครับก็จะใช้ในส่วนของ late game อันนี้ก็ใช้ระยะเวลาในการทำค่อนข้างนานนะและอีกส่วนหนึ่งครับผมที่ผมอยากจะแนะนำว่าถ้าเราอยากจะ build damage ของเราให้มันแรงจริงนะครับสำหรับสายวินะก็คือเลเวลของแฟชั่นนั่นเองครับอ่ะเราเข้าไปดูที่แฟชั่นครับและเราเข้าไปดูเลเวลเห็นไหมครับเลเวลเนี่ยก็คือค่าแต้มหรือค่าแฟชั่นที่เรามีนะครับยิ่งเรามีแฟชั่นเยอะค่าที่เราได้ครับหนึ่งก็คือ final เห็นไหมครับ final cri อ่า สองครับค่า หกพันเนี่ยเราจะได้ cri dam damage สุดท้ายนะครับเห็นไหมตรงนี้ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาเลยครับคือแรงมาก costume ของแฟชั่นด้วยนะครับเวลาเราใส่นะเราก็เปิดใช้งานคุณสมบัติแบบนี้ครับเราก็จะได้ค่าคุณสมบัติที่มันเยอะมากขึ้นก็อย่าลืมครับเอาค่าคุณสมบัติที่ให้มันได้แบบเยอะๆนะทุกคนอ่าเวลาเราจะเปิดนะเราจะเปิดตัวไหนก็ได้แต่ว่าเราต้องดูค่าตรงนี้นะครับตัวไหนที่มันเยอะที่สุดนะครับเราก็เอานะอ่าตรงนี้ก็สามสิบสองเท่ากันหมดนะโอเคแล้วหน้ากากนะครับหน้ากากตรงนี้เราก็เปิดนะอ่าอย่าลืมเปิดด้วยนะครับใครที่ใส่ชุดแฟชั่นอยู่นะครับอ่าเปิดคุณสมบัติเห็นไหมค่าที่เราจะได้ก็จะได้เยอะมากขึ้นนะครับประมาณนั้นโอเคอันนี้ก็จะเป็นหลักการและก็วิธีการแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับเอาของดาวนะครับผมปุ๊บแล้วก็มาทำการอัพดาวให้เรียบร้อยปุ๊บอ่าตรงนี้ปั๊บปั๊บเห็นไหมครับทีนี้เราใส่เซตครบแล้วนะครับผมนี่เห็นไหม อ่าทีนี้เราใส่เซตครบแล้วนะครับสำหรับ เอ็ม ดี เอฟ Bypass ของเรานะครับนี่มันก็จะเป็นสี่ชิ้นแบบนี้ครับเวลาเราตีบอสเราก็จะได้ damage ที่มันแรงมากขึ้นนั่นเองครับสำหรับการ์ดนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับหนึ่งก็คือนะครับในส่วนของเรื่องของอาวุธนะครับอาวุธเนี่ยที่ผมอยากจะแนะนำจริงๆนะคิมมี่ครับผมคิมมี่ที่เราจะต้องใส่นะครับตรงนี้นะให้เราดูแค่เอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ของการ์ดจะดีที่สุดนะครับอ่าเวลาเราดูเอฟเฟกต์นะตรงนี้นะครับคิมมี่เนี่ยเราจะได้ เอ็ม เอ ที เค คือเยอะมากนะครับจำเป็นนะต้องใส่จริงๆนะครับก็ถ้าทำได้ก็ทำห้าดาวนะครับทำห้าดาวแล้วก็ใส่เลยแล้วก็ในส่วนของแมงกะพรุนนะครับแมงกะพรุนเนี่ยก็ต้องเอาอยู่ดีครับเพราะว่าได้ INT ในส่วนของเอฟเฟกที่เราจะได้นั่นเองครับต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับผมนี่ก็คือไฮด้าครับไฮด้าก็จะได้ เอ็ม ดี เอฟ Bypass นั่นเองครับก็ขึ้นอยู่กับเรานะว่าค่าสถานะตัวไหนที่เราขาดไปนะครับเราก็มาเติมเข้านะเอาตรงนี้มาตีให้เป็นสามดาวนะครับแล้วก็เราจะเหลืออีกสล็อตหนึ่งใช่ไหมเราก็สามารถใส่ได้การ์ดอีกสล็อตหนึ่งมันก็จะคุ้มคุ้มกว่าเดิมนะครับถ้าเราได้การ์ดซ้ำแบบนี้นะทุกคนแล้วทีนี้ครับการ์ดเสื้อการ์ดเสื้อเนี่ยถ้าแนะนำก็จะเป็นในส่วนของงูแดงนะครับอ่ะงูแดงนะเราก็ใส่ใส่งูแดงก็ได้ครับสอง สองหมื่นเก้าเองครับผมตรงนี้นะก็จะได้ในส่วนของการคลีครับผมอันนี้เราไว้ใช้แบบการคลีก็คือเอาไว้ พี วี พี นะทุกคนเวลาเราเล่น เค วี เอ็ม ทุกวันนะครับก็ควรที่จะมีเลยสำหรับการงูแดงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นของอ่าในส่วนของเสื้อหรือรองเท้าอะไรเนี่ยเราใส่อะไรก็ได้นะครับใส่เข้ามาเลยอ่ะใส่ใส่เข้ามาเลยก็จะเป็นเลือดซะส่วนใหญ่นะครับหรือค่า def ซะส่วนใหญ่ต่างๆนะครับตรงนี้เนี่ยก็แนะนำก็คือในส่วนของ Talisman Talisman เนี่ยการ์ดที่เราควรใส่นะครับอ่ะก็เข้าไปที่ตลาดนะครับผมหลังจากนั้นก็ ไปที่ Talisman ครับการ์ดแรกนะครับสำหรับสายฟรีสายงบน้อยที่จะต้องใส่จริงๆนะครับก็คือ Hunter Fire ครับ Hunter Fire นะครับควรที่ใส่เลยเพราะว่าจะได้ M Def Bypass ใช่ไหมครับตรงนี้ใส่งบน้อยทำได้สายฟรีทำได้ครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือหาสามดาวมาใส่ก่อนนะครับหาสามดาวมาใส่ก่อนก็ได้สามดาวราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น นะครับนี่ เก้าหมื่น ทำได้ครับใส่ได้จะดีมากๆนะครับตรงนี้นะ Hunter Fire ถ้าเป็นไปได้ก็คือให้ใส่สองใบเลยนะครับผมในส่วนของการ์ด Talisman นะ Talisman เราก็จะสามารถใส่ได้สองใบใช่ไหมครับประดับเนี่ยแนะนำนะครับเป็นการ์ดไข่ดาวครับการ์ดไข่ดาวควรที่จะใส่เลยนะครับการ์ดนี้การ์ดนี้นะครับก็จะเพิ่ม cri ให้กับเราครับเราก็จะได้ cri rate นะไปเติมเต็มนะครับให้กับเราได้ด้วยซึ่งถ้าเป็นไปได้ก็ใส่สองใบเลยนะครับใส่สองใบเลยพอเราปลดเลเวลห้าสิบเนี่ยเราก็จะใส่อีกสามใบถ้าเป็นไปได้นะประดับก็คือให้ใส่ cri ไปเลยนะครับเพราะว่า cri เนี่ย อุปกรณ์ของเราเราไม่ได้ build cri ใช่ไหมครับก็มี cri ในส่วนของอ่าตัว talisman ตัวเดียวนะครับที่เราบิวอยู่แค่แค่แค่ชิ้นเดียวนะสำหรับอุปกรณ์นะครับ cri เราจะน้อยมากถ้าเป็นไปได้นะครับในส่วนของประดับก็ให้ใส่ไข่ดาวนะครับสามใบสี่ใบเลยตามสล็อตที่เราสามารถปลดได้แม้ไม่ได้ออกทุกฮิตนะครับที่เราปล่อย skill ออกไปแต่อย่างน้อยก็มีโอกาสเยอะมากขึ้นนั่นเองครับที่มันจะออกนะเวลาติด cri มันก็จะแรงแรงพอสมควรอยู่นะครับอ่ะเวลาติด cri นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู cri นะครับเวลามันติดนะผมวกไปครับอันนี้ไม่ติด cri นะครับผมนี่ไม่ติด cri นะ นะครับปุ๊บปุ๊บอันนี้คือ cri เราแค่แปดร้อยเห็นไหมครับ cri เราแค่แปดร้อยเนี่ยเราตีไปสามฮิตแล้ว cri ยังไม่ออกเลยนะครับผมตรงนี้นะถ้าเราเพิ่ม cri สักประมาณสัก สองพัน เห็นไหมอันนี้ cri ออกแล้วเห็นไหมครับ damage ที่เราได้ สองหมื่นเอ็ดพัน นะเวลาติด cri นะครับก็ถ้าเราบิวกันดีๆนะครับมีงบประมาณเนี่ยบิวกันดีๆก็เวลาติด cri เนี่ยก็ถือว่าแรงมากๆนะถ้า skill พวกโบพวกนี้นะครับผมแล้วถ้าเรามี M Damage Modifier เข้ามานะครับอ่าฮิตที่มันเกิดขึ้นแต่ละฮิตนะครับมันก็จะแรงขึ้นเห็นไหมครับฮิต สองพัน อย่างเงี้ยมันก็จะแรงขึ้นเป็น สองพันเอ็ด นะครับถ้าสมมุติว่าเราทำค่าสถานะได้ หนึ่งพัน นะนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงก็พยายามไปหาตัว เอ เอส นะครับมาใส่แล้วก็ปลด skill ห้าช่องตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับช่องตรงนี้แนะนำนะครับให้เราสะให้เรานะครับทำการรียังไงก็ได้ครับให้ได้ skill นี้นะครับสำหรับ skill ที่ห้าของสัตว์เลี้ยงเราก็จะได้ในส่วนของ M D M D Bypass นะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาให้กับเรา เจ็ดจุดสอง นี้ก็จะใช้ยาวๆจนจบเกมได้ครับผมหรือจะเป็นในส่วนของตรงนี้ครับถ้าเป็นไปได้นะตรงนี้ก็จะ top เหมือนกันสำหรับ skill นี้ก็จะได้ M M เอ ที เค นะครับ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถ้า late game เนี่ย เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ได้เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆนะสำหรับ เอ็ม เอ ที เค ของเรานะครับ โอเคก็จะเป็นหลักการนะครับในการทำสัตว์เลี้ยงนะตรงนี้โอเคก็ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม